วัตถุดิบก็จะมีหมูนะคะหมูสามจั้นหรือว่าซี่โครงก็ได้นะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่ ใส่เกลือก่อนนะคะ เล็กน้อยนะคะ เอาทำเลยดีกว่าเนาะค่ะ ค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ใส่ หมูสามจั้นลงไป นิดหน่อย สามารถใส่กะปินะคะ มันจะได้บะขาวเนาะลูกเนาะพอประมาณไม่ต้องใส่นัก อันนี้หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองบางนานแบบนี้หน่อไม้นักนะคะ อันนี้จะดองเอง น้องดองกับเกลือจากบ่อเกลือนะคะ ใส่ไปหมดเลยนะคะ ตั้งมะเขือนี่เปิ้นก็จะบ่มีการเอาควันออกนะคะ ใส่ไปทั้งควันเลย พริกนี่ก็จะใส่ไปทั้งควันเลย
เพราะว่าคนคนเมืองน่านเนี่ยเปิ่นจะจิ้มข้าวเหนียว จิ้มข้าวเหนียวจิ้มไปแล้วเปิ่นก็เอาจ้อนตักน้ำ สดเข้าไปตัวอะเจ้าแล้วก็ผักมันเนี่ยเปิ่นก็กำตรงควันนะคะเอามากัดกินถ้าใครชอบเผ็ดก็
อืม เลยค่ะ
หยิบพริกมาค่ะมากัดกินกัดกินเลย
กินได้เลย ค่ะ
สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่านเลยนะครับ
ถ้าบอกเคยเละเนาะลูกเนาะ
เป็นเมนูที่เจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่
อันนี้เขาจะมาทำเตี่ยนะคะ
หกสิบสาม
อ่าส่วนที่เหลือนี่หนูจะเห็นนะคะ
เนี่ยเป็นผู้ที่คิดค้นขึ้นครับ
จะมีหน้าปลาล่า แล้วก็ งาดำคั่วป่นนะคะ แล้วก็จะมีหอมแดง อันนี้แม่จาไว้แล้ว
รอดูตรงนี้
นี่ที่เราก็สามารถใส่น้ำปลาร้าได้แล้วนะลูกนะ
อุ้ยเดือด
ค่ะปรุงรสเลย
เพราะมันจะได้ไม่มีกลิ่นคาว
คนเหนือก็กินปลาร้า
ต้มสุกแล้วค่ะ ค่ะ
จะไม่ได้กลิ่นปลาร้าเลย
จะไม่นะคะ ไม่ใช่ใส่มาเป็นสับๆตัวตัวนั่นนะคะ
ไม่รู้สึกว่าได้กินปลาร้า นี่ปลาร้าต้มสุก
อันนี้ต้มสุกแล้วค่ะ
ต้มสุกค่ะ
เดี๋ยวมะเขือก็ไม่ดำละ นะคะ หัวปีก็ขาวละ แช่ด้วยน้ำมะนาวนะคะ หัวปีนะคะ มันก็จะขาวนะคะ แกงเราก็จะ
หอมมากเลย กดต้องไปกิน
เดี๋ยวค่อยได้กินแล้วค่ะ เดี๋ยวได้ทานแล้วค่ะ
รสสุดๆกลิ่นทะลุ
มีน้ำมันเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ นิดหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ไม่ถึงกับให้มัน ให้มันเหลืองจัดนะคะ ให้มันหอมเท่านั้นแหละ แล้วเราก็จะใส่แกง ใส่แกงที่เราทำไว้เนี่ยลงไป ลงไปผัดนะคะ คั่วหรือว่า พื้นเมืองเขาเรียกว่าจาวจาวนะคะจาว คลุกเคล้ากันอีกที แกงนี้ใส่ตรงนี้เลยนะคะ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ว้า
ค่ะ
ว
แกงนี้นะคะ เวลาที่ทำสุกแล้ว จะอร่อยอีกก็คือวันพรุ่งนี้
อ่า
เอาไว้ค้างคืนจะอร่อย
อร่อยยิ่งขึ้น
อืม
วันนี้ล้ำมันถูกล้ำแต่แต่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใส่ใบส้มป่อยได้แล้วค่ะ
ผมเคยได้
ชิมได้เลยค่ะเดี๋ยวไปชิมกัน อีกก็โรยด้วยงาดำคั่วป่นนี้นะคะ จะเกิดความหอม
ใส่งาดำเพิ่มอีกไหมคะ
ได้
ได้ค่ะ
<laughs>
ใส่จนน้ำเป็นสีเทาก็ได้ค่ะ
อืม
ว้าว
เลย เมื่อก่อนเนี่ยเจ้าผู้ครองนครน่านองค์ที่หกสิบสามคือพระเจ้า
อ่าฮะ
สุริยพงษ์ผลิตเดช
อ่าฮะ
ค่ะท่านได้คิดค้นสูตรแกงสนัดนี้ขึ้นมา เพื่อเพราะอะไรถึงถึงมาทำแกงสนัดนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ที่หอคำอ่ะก็จะมีแบบชาวบ้านค่ะเอาผักเอาอะไรมาให้เยอะแยะทีนี้พอทำอาหารหลักอะไรเสร็จแล้วมันเหลือไงคะเหลือมากจะทิ้งก็เสียดาย
อืม อืม
ก็เลยจับโยนลงหม้อจับโยนลงหม้อแบบไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก
อืม อ่าฮะ
เมื่อก่อนไม่มะเขือก็ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่าเฉาะอะไรนะอ่า
อืม
ก็ใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะ
ใส่ทั้งลูกเลยที่รู้แล้ว
ก็เลยตั้งชื่อคงจะเพี้ยนมาจากคำว่าใส่เยอะหรือใส่นักของภาษาน่านเนาะ
อือฮึ
แล้วคนน่านเนี่ยพูด พูดเร็วไงก็เลยสนัดสนัดแกงสนัด
อืม อ่า
เออ แกงสนัดแกงสนัดแกงใส่นักสนัดอะไรเงี้ยค่ะไม่มีขายในท้องตลาดนะคะ
อ๋อ ไม่ได้หากินได้ทั่วไป
ไม่ไม่ได้เลยค่ะไม่มีเลย
ยังยัง
โอกาสพิเศษแล้วก็นัดเรามาว่าจะมาทานนะอะไรเงี้ย
ใช่